สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องใบบัวบุญ channel จะมาขอพูดในเรื่องเชื่อผิดมาตลอด เกลียดใครอย่าไปกวาดน้ำให้ แต่ควรทำแบบนี้ได้ยินกันจนชินหู เกลียดใครให้กวาดน้ำให้ ด้วยเชื่อว่าช่วยลดทุเลาความโกรธแค้นในใจของตนเองบ้าง หรือได้ผลบุญช่วยลดการกระทำร้ายๆ ของเขาต่อตนเองบ้าง บางคนก็กวาดในทำนองสาปส่งระบายความอาฆาตแค้นในใจ เรื่องนี้มาทำความเข้าใจกันใหม่ โหรรัตนโกสินทร์บอกเลยว่าเกลียดใครอย่าไปกรวดน้ำให้ เพราะเหตุผลนี้ เกลียดใครอย่าไปกวาดน้ำ เขาจะยิ่งทรงพลังยิ่งมีอิทธิฤทธิ์ ปกติหลังทำบุญทำทาน จะมีบทสวดที่ตัดมาจากพระไตรปิฎก เรียกสั้นๆ ยถาให้ผี สัพพีให้คน บทยถา อุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณผู้ล่วงลับ บทสัพพี อวยพรให้ผู้ถวายทานปราศจากอันตราย ดังนั้น ถ้าเกลียดใครอย่าไปกวาดน้ำ เขาจะยิ่งเกลียดเราหนักขึ้น เหมือนไปล้อเล่นว่าเขาตาย หลวงพ่อจรัญสอนว่าการให้อภัย เป็นทานชั้นยอดเหนือทานใดๆ ไม่ใช่เป็นการให้โอกาสผู้อื่นเท่านั้น แต่เป็นการให้โอกาสตัวเอง หลุดพ้นจากความทุกข์ใจ ไม่ถูกไฟแห่งความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเผาไหม้ บทแผ่เมตตา ช่วยให้จิตใจสงบสุข คนที่จะแบ่งของให้ใคร อย่างน้อยต้องมีสิ่งนั้นอยู่บ้าง คือ ต้องมีความเมตตา ตั้งใจจะยุติความบาดหมางด้วยใจจริง บทแผ่เมตตาให้ตัวเอง อหังสุขิโตโหมิ อหังนิทัตโถโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปโชโหมิ สุขีอัตนัง ปริหารามิ คำแปล ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาทั่วไป สัพเพสัตตา อเวลาโหนตุ อพยัมปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตนังปริหารันตุ คำแปล สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากโรคภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ